มาครับมารับบุญรับบุญรับปัญญานะครับมาสนทนาธรรมกับพระอาจารย์แม่ดวงพรธรรมเปิดโลกนะครับในหัวข้อมื้อนี้นะครับ ได้รับหัวข้อจากญาติโยมมาว่า ปล่อยวางเฮ็ดจังไหนครับนะครับเพราะว่าหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินได้ฟังอย่างตัวผมเองนะครับก็ได้ยินมาหลายคำว่าปล่อยวางปล่อยวางแต่ว่ามันเฮ็ดจังไหนครับนี่ล่ะนิมนต์บรรยายแบบสไตล์พระอาจารย์แม่ดวงพรนะครับเพราะว่าญาติโยมขอมาขอเน้นๆแบบภาษาชาวบ้านนิมนต์ครับผม
สาธุเนาะอนุโมทนาด้วย ก็ขอให้ทุกคนรับบุญรับบุญไปต่อยอดกันให้ได้ทุกคนไปสาธุ
สาธุ
ปล่อยวางเนาะ ปล่อยจังใดเด้อเฮ้ยปฏินี่ เอาป่ามาปล่อยจะเป็นอย่างมันง่ายกว่ากันบ่ นั่นยังเห็นเป็นตู่ด้วยเนาะ บอแล้วบอกปล่อยว่างนี่มันปล่อยอย่างกันล่ะพวกสูปล่อยอย่างกันเฮ้ย เพราะจริงแล้วมันก็มีเรียกว่าสองช่องทาง ช่องทางหนึ่งคือช่องทางชาวบ้านเราคือบนโลกใบนี้อย่างความเป็นจริงที่เราต้องอยู่ให้ได้ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งของนักบวชที่จะต้องปล่อยวางอีกอย่างหนึ่งนั้นไปอีกระดับชั้นของนักบวช ที่จะต้องไป สวรรค์นิพพานไปไหนก็ค่อยว่ากันอันนั้นนะแต่เอาเบสิกที่เราเป็นชาวบ้านชาวบ้าน อย่างเราเราควรที่จะเดินได้อย่างไรบ้างทำอย่างไรบ้าง ก็คำว่าปล่อยวางปล่อยวางก็คือเราต้องมีจิตใจที่เชื่อก่อนก่อนอื่นเชื่อในการกระทำของเราไว้แล้ว เชื่อในสิ่งที่เราทำดีไว้แล้ว มันต้องเกิดผลช้าเร็วต้องเกิดผล เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาอย่างตัวอย่างอย่างบางคนเนาะ คือมีเรื่องทุกข์ในเรื่องสามีภรรยา เราอาจจะเริ่มจากคนเป็นแฟนกันก่อนก็ได้เป็นแฟนเนี่ย เราเริ่มจากอะไร บางคนจะเริ่มคำว่าปล่อยวางปล่อยวางก็คือเราคบกันอยู่เนี่ยปล่อยวางหมายถึงเชื่อจิตเชื่อใจกันก่อนครับเชื่อว่า เขา เรียกว่ามีจิตใจที่ซื่อตรงต่อเรา เราซื่อตรงต่อเขาไหม นั่นคือคำว่าแล้วก็ปล่อยวาง ปล่อยวางก็หมายถึงเชื่อใจครับ เชื่อจิตเชื่อใจว่า เราคือเราเขาก็คือเขาที่เราจะต้องเรียกว่าให้สิทธิ์ซึ่งกันและกันแล้วก็เราต้องรู้ว่าจุด รวม ขั้วบวกของเราอยู่จุดไหนแม่นปะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย คือความไว้วางใจซึ่งกันและกัน เมื่อถึงที่สุดเนี่ย เราก็ต้อง อย่า เร่งรัดจนเกินเหตุแม่นปะ
ครับผม
นั่นคือหมายถึงว่าเราเชื่อใจ เชื่อคือวางใจ วางใจว่าวันหนึ่ง เราต้องเรียกว่า ได้มีโอกาส ถึงขั้วบวกแน่นอนแม่นบ่ เมื่อ บวกแล้วก็ยังจะต้องเรียกว่า พยายาม ขั้วลบนั้น วางมันออกไปแมนบ่
ครับ
คืออย่าให้มีขั้วลบ พยายามเห็นไหมพยายาม ขั้วลบก็หมายถึง ความคิดลบๆต่อกัน พยายามอย่าให้มีถ้ามีก็พยายามลบมันออกไปหรือว่าคือกระจัดมันออกไปนั่นเรียกว่า วางครับ หมายถึงว่า มีสติให้ไวก็เฮ้ยไม่ใช่นะเฮ้ยอย่าคิดอย่างนี้เฮ้ยอะไรแบบนี้ไม่ได้แบบเนี้ยนี่คือ เรียกว่าปล่อยวาง ปล่อยวางก็คือมีสติที่จะยับยั้งสิ่งที่เราคิดทางผิดเนี่ย ให้เร็วให้ไว นะคือปล่อยวางให้ได้นะ แล้วเราก็ กำลังแวบไปว่า เฮ้ยทำไมมาไม่ตรงเวลาวะทำไมไปจ้อแจ๊อยู่ตรงไหนยังไงอะไรยังไงนี่มันบ่ ตุบตับตุบตับอยู่ในใจมันบ่เขาก็พยายามแบบ เชื่อ ว่าเขาจะต้องเป็นคนดีแม่นบ่เชื่อว่าเขาจะต้อง มีอะไรสักอย่างจึงมาช้าแม่นบ่นี่คือวางใจ วางใจให้โอกาสแม่นบ่
แม่นครับ
ให้โอกาสตัวเองคิดดีทำดีให้โอกาสเขาคิดดีทำดีด้วยแม่นบ่
ครับผม
คือไม่ตึงเกินไปเรียกว่าปล่อยวางแม่นบ่
ค่ะ
พูดง่ายนะ
บอกง่ายอยู่
แต่ บอกว่าแต่ลมมันกระโชกมามันแห้ง
<laughs>
<laughs> ลมมันมีเป็นระยะระยะ
ครับนี่แหละ มันสิเฮ็ดจั่งใดซั้นนี่ครับเว้ามันเว้าง่ายแท้เดะ
มันต้องตัวสตินั่นแหละครับตัวสติที่มาถึงก็เฮ้ยทำไมเราไม่ไว้ใจเขาล่ะ
อืม ครับ
พอถ้าไม่ไว้ใจปุ๊บเรามันก็จะมีสติมาทันทีใช่ไหมพอเราตัวเราเตือนมาเนี่ย ตัวเราต้องเตือนออกมาจากจิตใจเราเฮ้ยทำไมเราไม่ไว้ใจปุ๊บมันก็คิดได้พอคิดได้มันก็จะเบาลงครับ
ครับผม
เห็นไหมคือวางไปได้
<chuckles> ครับ
ได้เห็นหน้าก็ขึ้นจักหน่อย
<laughs>
ลมมันก็ยังมากระตุ้นอยู่แม่นบ่
เออ
ค่ะ
ตุบตับตุบตับมาอยู่ลมมันน่ะเห็นบ่
ก็คือให้มีสติที่ตัวเรา
ใช่มีสติสอนขึ้นมาว่าเฮ้ย เราต้องไว้วางใจกันนะคำนี้ขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเบาลงครับจากลมแรงๆเนี่ย
อืม ครับผม
มันก็ทำให้รู้สึก ผ่อนคลายลงไปได้ ด้วยการที่เรามีสติเตือนลงไปพอเตือนปุ๊บเราก็ทำอะไรก็ได้ที่หลั่นล้าอยู่เนี่ยให้สบายใจไป แต่อย่าประชดประชันกันถ้าการประชดประชันนั้นจะทำให้เราเกิดความน้อยอกน้อยใจน้อยเนื้อต่ำใจเนี่ยจะทำให้เพราะว่าการทำร้ายตัวเราเองก็คือจากการน้อยใจครับ เพราะว่าถ้าโมโหเนี่ยเราเปี้ยงออกไปทีเดียวแต่ถ้าหากว่าเราน้อยใจเนี่ยมันจะเก็บไว้ เป็นการเก็บกด ปล่อยวางไม่ได้เห็นไหม
ครับ
ค่ะ
วางอยู่วางแต่ปากมันบอก
แม่น
กูบ่โกรธดอกกูบ่เครียดดอกกูบ่ได้เครียดมึงจันมันบอก
<laughs>
<laughs> แต่ว่าอย่าเผลอมันบอก
แม่น
<laughs> บุบบับบุบบับ
มันกระหึ่มอยู่ในใจ
มันมุบมับมุบมับอยู่ในใจเสมอนะ
ครับหูบ่
นั่นแหละมันเป็นจังสั้นครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ความน้อยใจนี้เป็นอันตรายอย่างสูง
ครับผม
สำหรับ เราที่จะต้องเดินทาง ไปทำงานใหญ่อะไรก็แล้วแต่
อยากจะให้พระอาจารย์แม่ให้ ข้อคิดสำหรับผู้ที่บ่เคยฝึกกรรมฐานแล้วก็บ่เคยเรียนรู้ในธรรมะว่าเราจะทำอย่างไรกับ
อาจารย์
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราอย่าง
ขอตัวแป๊บหนึ่งไปถ่ายรูปส่งให้หนูทีละ
เราจะทำยังไงจะจัดการยังไงอย่างสมมติที่ว่าเรามีปัญหาปุ๊บพนักคนก็ว่าปล่อยวางสิปล่อยวางสิเราจะทำอย่างไร เริ่มแรกเลยสำหรับผู้ที่เป็นเบสิกเลย
ก็เนี่ยก็ชาวบ้านแล้วเนี่ยที่พูดนี่ก็คือเอาหลักของชาวบ้านที่ควรที่จะอยู่กับปัจจุบันให้ได้อยู่กับปัจจุบันแห่งความเป็นจริงที่ครองเรือนได้ทำมาหากินอยู่บนโลกใบนี้
ครับ
ต้องทำอย่างไรก็เนี่ยอย่างที่พูดไปนี่ก็คือนั่นแหละเบสิกทั้งหมดเลยครับแล้วก็อย่างที่เราต้อง เชื่อใจกันก่อนอื่นใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวสติ แต่การเชื่อใจ บางครั้งมันต้องอดทนมาก อดทนที่จะให้เขากลับตัวกลับใจด้วยแม้กระทั่งเขาทำผิด แม่นบ่
ครับผม
บางครั้งเราก็รู้อยู่แก่ใจว่าเขาทำผิดจริงๆแม่นบ่ แต่ความอดทนมันต้องสูงกว่านั้นน่ะ มันต้องอดทนแล้วก็ทำดีให้เขากลับตัวกลับใจเนี่ย มันยิ่งยากครับแต่ถ้าทำได้แล้ว บอกได้เลยว่า มันสุดยอดของแต่ละคน ไม่ต้องไปเรียกว่าผิดกันไปอีกแม่นบ่
ครับผม
ค่ะ
ให้เกิดวิบากกรรม เพราะฉะนั้นน่ะแต่การอะไร เดี๋ยวนี้ทันตาทันใจ
ครับผม
เพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อเสียของเรานี้ น้ำเย็นปลาตาย เข้าใจว่าอย่างไร
อันนี้ก็ไม่เข้าใจอย่างลึกซึ้ง
ถ้าน้ำร้อนเนี่ยหมายว่าถ้าเราต้มน้ำร้อนแล้วเราเอาปลาโยนลงไป ถ้าไม่ปิดฝามันโดดออกมันบ่
ครับผม
ค่ะ
แต่ถ้าเราน้ำเย็น ต่อให้ไม่ปิดฝาเราเอาปลาปล่อยลงไป มันก็อยู่สบายๆอยู่ในนั้นใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
แต่มันก็อยู่ในหม้อเราเลยครับ <laughs> แม่นบ่
ค่ะ
แมนแมน
น้ำมันไม่ดิ้นไปไหนใช่ไหม
ครับผม
เขาถึงเนี่ยบอกให้เราใจเย็นๆ เขาจึงเปรียบเทียบว่า น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตาย เห็นปะ แช่ให้แข็งไปเลย แม่นปะ
<laughs>
เย็นให้แข็งไปเลยนั่นเห็นว่าเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนั่นเองครับ อะไรก็แล้วแต่ มันไม่ เรียกว่ามันไม่ไปไหนได้ถ้าหากว่าเราไม่วู่วามมันว่า
ครับ
ค่ะ
เราดีถ้าเรามี อะไรเสียงเข้าหูอะไรเข้าตามาจังหน่อยเราปุบปับปุบปับเนี่ย ตะเลิดเปิดเปิงมันบ่
แม่นครับ
ค่ะ
อันนั้น ถ้าหากว่าเราอยากให้เขาเตลิดเปิดเปิงน่ะใช้วิชานั้นน่ะได้ <laughs> ต้องรู้ว่าคุณกำลังต้องการอะไร <laughs> เพราะฉะนั้นน่ะเราต้องเข้าใจนะครับว่าเราจะต้องการอยากอยู่คนเดียวน่ะใช้วิชานั้นเลยครับ มันแตกตื่นไปโหลดเนอะ <laughs> ให้มันเป็นกระต่ายตื่นตูมให้หมดแม่นบ่
ครับ
จังสันครับแม่นบ่แต่อยู่ผู้เดียวแน่นอนจังสันสบายหมดแม่นบ่
ค่ะ
มันบ่ยาก อันนั้น วิชาอะไรของเรียกว่าอะไร นินจา <laughs> วางระเบิดตุ่มไปแล้ว น้ำตาเหี่ยไปเริ่มมันบ่ไปแล้วอัดลัดเพื่อแล้วแมนบ่เอาจังสั้นครับ แต่ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะ ปณีประนอมเย็นให้มากครับ เย็นจนบางครั้ง เขาเองนั่นแหละครับ ทุกทนไม่ได้เขาจะเป็นผู้พิจารณาเจ้าของ แม่นบ่
แม่นครับ
นี่ครับ เห็นบ่ เพราะ บางสิ่งบางอย่างเราไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้ครับ หลวงแม่ถึงได้บอกว่าหมาเห่า ไม่กัด แม่นบ่ แต่ถ้าหมาไม่เห่ามันกัด <laughs> แม่นบ่
กัดบ่ปล่อยครับ
กัดลัดสลัดเดิน
ครับ
แผลเวอะเลยครับแม่นบ่ เพราะฉะนั้นน่ะนิ่งๆยิ่งน่ากลัวครับ เพราะฉะนั้นน่ะ เห็นไหมว่าสมัยนั้นเมื่อก่อนที่รู้จักหลวงแม่เป็นคฤหัสถ์ใช่ไหม
จ้ะ
นิ่งมากเลยใช่ไหม เป็นตาย่านแม่นบ่
แม่น
แต่มาแต่ในใจดีคัก <laughs> ว้าวไปหัวเราะไปพร้อมพร้อมเนาะ
แม่น
ซะแม่นใจดีแม่นบ่
พูดคำเดียวกับยัง
ใจดีสติ
พูดคำเดียวยัง
ใจดีสติ
กูเอาแก้วออกก็ซื้อดอก
คอยถอดแขวไว้ซื่อๆเด้อจะบอกให้ ไม่มีหรอกครับเคี้ยวไม่ลากดินครับลากดินมาหมดครับ ย้อนเคี้ยวลากดินแล้วคอยถอดไว้นี่แม่นบะ
แม่น
คอยย่านคอยกัดหูเจ้านั่นละ ถอดไว้นี่มันถอดเบิดเลยค่ะบอกให้ก่อนหน่อยถอดไว้เบิดแล้วมีว่าให้มีแล้วแขวนะวิไว้เจ็ดสี่จนจะข้างล่างนี่ละ ย้อนว่า ย่านไปขั้นแขวเขา ถอดไปเบิดแล้ว เรียกว่าคือจริงๆแล้วเราต้องมีสติก่อนอื่นครับ ที่คำว่าจะปล่อยวางได้ ถ้าหากว่าอะไรเกิดขึ้นเนี่ย ไม่ว่าเรื่องร้ายแรงขนาดไหนเกิดขึ้น ถ้าเราขาดสติ มันแห้งกว่าเก่าเหมือนบ่
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ถ้าตัวสติมาเราสอนก็แปลว่า ใจเย็นๆคำว่าใจเย็นๆก็คือปล่อยวางแล้วใช่ไหมบอกให้ตัวเองปล่อยวางแล้วครับ ใจเย็นๆนะเธอจ๋านะบอกเจ้าของ <laughs> กอดเจ้าของไว้อย่าให้มันเต้นออกมาแม่นบอก
ค่ะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะเนี่ยก็คือคำว่าปล่อยวางนั่นแหละครับภาษาชาวบ้านเฮาแม่นบอก
ครับผม
ให้มีสติใจเย็นๆไว้ค่อยๆแก้ไข นั่นละ คำว่า ปล่อยวาง แต่เฮาบ่ได้ใส่คำว่าปล่อยวางปล่อยวางมันเป็นจังใดล่ะ มึงปล่อยสติดิ แม่นบ่ มึงปล่อยอีกอย่างมึงบ่แม่นปล่อยป่าเด้แม่นบ่ เพราะฉะนั้นน่ะเอาคำภาษาชาวบ้านเราก็คือคำว่าใจเย็นๆมีสตินะแม่นบ่ เรื่องร้ายแรงก็จะเบาลงแม่นบ่
ครับ
ขันปึ้งปังออกไปมันอาจจะเสียหายมากกว่าแม่นบ่
แม่นครับ
เพราะฉะนั้นก็คือการปล่อยวางนั่นเอง เห็นไหมแต่วิธีพูดมันต่างกัน คำว่าปล่อยวางนี้มันภาษาของพระเขาพูดภาษานักบวชภาษานักปฏิบัติ เขาว่ากันเขาก็ไปเอาเข้ามามันก็เลยจำบ่ได้ว่ามันเป็นจังได แม่นบ่
ค่ะ
มันคือที่มาปล่อยกูจะปล่อยวาง
ได้ยินบ่อยมาก
มันเป็นภาษานักบวชนักปฏิบัติเขา แต่ภาษาชาวบ้านเขาก็ใจเย็นๆมึงใจเย็นๆเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนเองหนักมันบ่ เจ้าสินะ
ครับ
แม่นบ่ นั่นแหละคำว่าปล่อยวางครับ บางครั้งปัญหาเราใจเย็นๆปล่อยให้ปัญหามันแก้ปัญหาของมันเองก็ได้ครับ แม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
ก็อย่างคนที่มันโทรมารบกวนเราอย่างที่ว่าที่เขาเจอปัญหากันอยู่เนี่ย ถ้าเราเห็นว่ามันโทรมา เรารับก็ได้ฟังว่ามันอยากจะพูดอะไรปล่อยมันพูดไปแม่นบ่ นั่นก็ปล่อยวางเหมือนกันครับ <laughs> รับแล้วก็วางไว้ วางไว้มึงพูดไปพูดไปจนจบนั่นแหละแม่นบ่
ค่ะ
รับรู้อยู่แม่นบ่แต่บ่เหตุตามก็ถือว่าปล่อยวางคือกันแม่นบ่
ครับ
วางไว้นั่นแหละครับ ต่อให้เราถืออยู่เนี่ย มันก็วางไว้อะวางไว้ที่มือเราแม่นบ่ แต่เฮาบ่เหตุตามมันได้บ่ ได้อยู่ที่การตัดสินใจเฮาแม่นบ่
ค่ะ
เราไม่อ่านแม่นบ่ พอแล้ว ก็ถือว่าปล่อยวาง แม่นบ่ไม่ไปเอาเรื่องก็ปล่อยวางแม่นบ่
ค่ะ
ลักษณะที่ เราพูดภาษาชาวบ้านกับภาษานักบวชนักพจน์หรือนักปฏิบัติเขาใช้คำว่าปล่อยวาง แต่เราชาวบ้านเนี่ยก็บอกใจเย็นๆ เฮ้ยเธอใจเย็นนะ เดี๋ยวมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแม่นบ่
ครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวค่อยๆแก้ไขไปแม่นบ่นั่นคำว่าปล่อยวางเหมือนกันครับแต่คำพูดไม่เหมือนกันแค่นั้นเองครับ มันอยู่ที่วิธีพูด หรือว่าวิธีเอามาใช้ หรือว่าเรานัดเพื่อนแล้วเพื่อนมาเรานัด9 โมง มันมาซะโน่น11 โมงหรือเที่ยงอย่างเงี้ย เราก็บอกใจเย็นๆ <laughs> ใจเย็นๆบอกเจ้าของไว้แม่นบ่
ครับผม
ค่ะ
เฮาก็ไป ชมนกชมไม้ไปก่อนแม่นบ่ ส้มหลายๆมันหอนเฮาก็ไปอาบน้ำซะก่อนก็ได้ <laughs> เชื่อว่ามันต้องมาถึงเราแน่นอนแม่นบ่
แม่นครับ
แต่มันสิมาสาดจักน้อยรถมันติด <laughs> ท่านสละอย่าไปเครียดมันหลายแม่นบ่ เราก็ไปทำอะไรก็ได้ที่มันใจเย็นลงแม่นบ่ เพราะว่า เราทำว่าปล่อยวาง เราต้องเข้าใจในการที่หลักของความเป็นจริงบนโลกใบนี้แหละครับเรายังไม่ต้องไปเอาถึงขั้นที่ว่า นักที่เขาพัฒนาแล้วหรือปฏิบัติแล้วหรอกครับ เอาปัจจุบันที่เราเป็นจริงอยู่เนี่ย แล้วสามีกลับบ้านดึกหน่อยเราก็บอกว่า ฉันรักเธอนะ <laughs> ฉันรักเธอมาก <laughs> ว้าวแน่ <laughs> ฉันห่วงเธอ
อุ้ย
<laughs> นั่นปล่อยวางฉันเชื่อใจคุณนะ <laughs> แต่พูดเน้นๆหน่อยก็ได้
อืม เสียงเย็นๆ
เย็นๆหน่อย
บ่เคยจักเทื่อ
เอาให้เขาแข็งเลยนะ
บ่บัดสุดท้ายนี่เลยว่าจะ
เอาให้เขาแข็งไปเลยก็ได้
นั้น
อาจารย์สั่นเนาะ
บ่เคยจัก
เมียกูเปลี่ยนไปเด้อ
ปฏินี่เขาสิสอบลงมาแบบว่า มันเป็นอย่าง ปฏินี่บ่กล้า ยานเป็นน้ำแข็งมาแช่แข็งเฮามันบ่ ผู้จัดการเปลี่ยนไป
เมียกูเป็นหยังเนาะ
ปฏินี่บ่กล้าดอก ยานมันได้เข้าตู้เย็น ลองเบิ่งที่ลองเปลี่ยนเป็นคนละคนดู แล้วคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลง ที่มันเปลี่ยนไป เพราะว่าเขาก็จะย่านเอาขึ้นมาโดยอัตโนมัติ แต่การเฮาบ่มแบมบ่มแบมบ่มแบมบ่หันบ่ย่านบ่ย่าน เห็นบ่ นั่นเห็นบ่ปล่อยวางเด้กัน เขาไม่รู้จะเอาไม้ไหนไงเขาก็เลยมันสิไม้หนาสามหรือหนาสี่หนาเขาก็เลยต้องย่านเฮาปฏินี้แม่นบ่ย้อนเฮาปล่อยวาง เขาก็เลย เขาย่านมันมาไม้ไหนวะ มองนั่นครับ แห้งดีแห้งย่านบอกให้ ลองเบิ้งมันบ่เสือ นั่นแหละเรียกว่าปล่อยวางครับ วางไม่นาสามไม่กลางๆก็ได้ ที่ทางโลกครับ ลองเบิ้งได้ปล่อยวางจังซี่ก็ได้ ฉันกลัวจังเลยฉันอยู่คนเดียว ปฏิพลพ่อประกาศเพิ่นประกาศปล่อยเราอยู่คนเดียวดอก เขาย่านเขาบ่ปลอดภัย
ก็เลยเอาไม้หน้าสามมาไว้ข้างๆ
แม่น เอาปืนมาไว้พร้อม เพราะย่านเจ้าของบ่ปลอดภัย
โอ้ยสมันโดนเนาะ
นี่ก็ปล่อยวางบ่ปล่อยวาง
เจ็บเถอะ
เพิ่นก็สิห่วงเฮาหลายกว่าเก่าปะที่นี่เห็นบ่ นั่นล่ะปล่อยวางคือกัน แต่บ่คือกัน แต่ว่าให้ดี คำว่าของเจ้านั่นอย่าเครียด ปล่อยวางแล้วฉันปล่อยวางมันฉันป้องกันตัวฉันเลยแม่นบ่ ก็ก่อนเธอบ่อยู่แม่นบ่ อันเธออยู่ฉันก็บ่เฮ็ดจังซี่ดอกแม่นบ่ แต่พอที่นี่เขาห่วงเขาคัก ครับตรงเวลาคัก ย้อนห่วงเขา แพงเขาแล้วย่านเขาเป็นอีหยัง แม่นบ่
แม่นครับ
บ่ก็ปฏินี่หาเข้าขักแม่นบ่ ปล่อยวางนะครับรู้จักด้วยทางโลกว่าคุณจะต้องทำแบบไหนมันเรื่องของคุณ โมแม่นมาใส่อีนี่เด้อ อีนี่บ่ได้เว้าหยังเด้อค่ะ อีนี่เว้าให้ฟังซื่อๆ เพราะว่าเราพูดกันในทางโลกมันต้องเป็นแบบนี้สิ่งที่จะป้องกันตัวเอง
วางเข้มแข็งยัง
ทำอะไรก็ทำไปแม่นบ่
แม่
ถือบ่จังสิ
วางเข้มแข็งถือแม่
ค่ะ
นี่เฮาเว้านี่คือทางโลกเด้เฮาสิต้องคล้องเรือนจังใดแม่นบ่
ครับผม
อยู่จังใดเฮาเคยอยู่สองคนมันเหลือคนเดียวเฮาก็บ่ปลอดภัยสั่นตัวแม่นบ่ เจ้าก็ฮู้จักว่าอีหยังเป็นหยังนั่น
ยายบัดบ่ฮู้ปานนั้น
นั่นล่ะก็ปล่อยว่างแล้ว
ยายบัดหูก็สิได้เฮ็ดอยู่ได้
สายไปแล้วคุณ
ใจแล้ว
สายไปแล้วสายไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็อันนี้คือคำว่าปล่อยวางก็คือทางโลกเราเอาให้มันได้ก่อนมันบ่
ค่ะ
อย่าเพิ่งไปเอาในทางที่มันจับต้องไม่ได้เลยอันนั้นมันยิ่งเรียกว่า ไปบ่หอดไปบ่เป็นอีกแม่นบ่
ค่ะ
เอาในแนวที่มันเห็นนี่แม่นบ่เฮ็ดให้มันได้สะก่อน ไปตามขั้นตอนของเราเมื่อถึงที่สุดแล้วเราถึงจะไปถึงที่สุดได้ นั่นฝากไว้เท่านี้ล่ะเนาะ เอาค่อยว่ากันไหมกันสงสัยก็ถามกันมันใหม่เด้อมันสิได้ฮู้ว่ามันคักๆมันเป็นจังใดอีกเนาะบัดนี้เนาะมารับบุญรับบุญให้ทุกคนได้เอาบุญไปต่อยอดต่อพุทธศาสนากันได้อย่างยาวนานด้วยเถิด
สาธุ
พ้นจากกุศโลบายของมัน
ถ่ายรูปส่งไปเพิ่นเด้อบางที